สวัสดีค่ะผู้ปกครองและเด็กๆทุกคนนะคะวันนี้พบกับคุณครูลักษ์ กับกิจกรรมสนุกๆแล้วนะคะวันนี้กิจกรรมของเรามีชื่อว่าการดีดสีอ่าเด็กๆคงสงสัยแล้วใช่ไหมคะเอ๊ะการดีดสีเป็นอย่างไรก่อนอื่นเรามาดูอุปกรณ์ก่อนนะคะว่ามีอะไรบ้างอย่างแรกเลยนะคะใบไม้นะคะใบไม้อะไรก็ได้ที่บ้านเรามีนะคะหรือใบไม้ที่ร่วงแล้วถ้าหากว่าเด็กๆจะใช้ใบไม้ขออนุญาตผู้ปกครองก่อนนะคะว่าใบไม้ชนิดนั้นนำมาใช้ในการ ในการทำงานได้หรือไม่ต้องถามก่อนนะคะห้ามเด็ดโดยไม่ได้รับอนุญาตนะคะต่อไปค่ะแปรงสีฟันที่ใช้แล้วนะคะของเด็กๆก็ได้นะคะล้างให้สะอาดค่ะต่อไปสีโปสเตอร์หรือว่าสีน้ำนะคะจะใช้กี่สีก็ได้ค่ะมีหนึ่งสีก็ใช้ในกิจกรรมนี้ได้นะคะ ต่อไปค่ะเป็นกระดาษ เอ สี่ หรือกระดาษขาวนะคะและกิจกรรมนี้ ถ้าหากว่าใครมีถุงมือก็ใช้ถุงมือนะคะคนไหนไม่มีไม่เป็นไรค่ะค่อยล้างมือก็ได้นะคะ วิธีเดี๋ยวคุณครูจะสาธิตการ การดีดสีให้ให้ดูนะคะว่าเวลาหนูจับแปรงเวลาจะดีดสีเนี่ยให้เด็กๆจับแปรงได้สองลักษณะนะคะลักษณะนี้ก็ได้ค่ะแล้วใช้นิ้วโป้งนะคะกรีดขนแปรงเข้าหาตัวเองนะคะ กรีดขนแปรงเข้าหาตัวเองหรือ จะจับมือนี้แล้วอีกมือหนึ่งใช้นิ้วชี้นะคะกรีดขนแปรงเข้าหาตัวเองก็ได้นะคะนี่คือการดีดสีนะคะ อ่า ขั้นตอนการทำนะคะ เราจะวางใบไม้ให้เป็นรูปร่างอย่างไรก็ได้วางลักษณะไหนก็ได้ตามที่เด็กๆมีหรือว่าเด็กๆต้องการนะคะอ่าสมมติคุณครูจะวางแบบนี้ แบบนี้นะคะ ไม่มีผิดนะคะวางอย่างไรก็ได้ใช้ใบไม้ชนิดไหนก็ได้นะคะ เมื่อวางเสร็จแล้วนะคะเรา เราวางใบไม้ตามที่เราชอบใจแล้วนะคะเราก็นะคะใช้แปรงนะคะจุ่มสีนะคะ มานะคะแล้วก็กรีดค่อยๆกรีดนะคะ เวลากรีดนี่พยายามเล็งนะคะให้สีมันหล่นนะคะให้สีมันดีดลงในแผ่นกระดาษนะคะ เราดีดไปเรื่อยๆนะคะดีดไปเรื่อยๆ และมีข้อสำคัญเลยนะคะช่วงเวลาดีดสีนี่เด็กๆไม่นำใบไม้ที่เราวางออกนะคะเราจะยังไม่นำออกนะคะ เราจะดีดไปเรื่อยๆดีดไปเรื่อยๆให้เรานะคะตามที่เราต้องการนะคะดีดไปเรื่อยๆเด็กๆจะใช้สีเดียวก็ได้หรือจะใช้หลายๆสีก็ได้นะคะจะดีดนานแค่ไหนก็ได้ให้สีมันเข้มมากน้อยแล้วแต่เด็กๆนะคะอันนี้คุณครูสาธิตให้ดูนะ เมื่อเด็กๆดีดสีตามต้องการแล้วนะคะตามที่เราพอใจแล้วนะคะคราวนี้เราจะ เมื่อเราพอละเราก็จะเอาใบไม้ออกนะคะช่วงนี้เอาใบไม้ออกได้ค่ะ เอาละค่ะ อ่าอันนี้คืองานที่เด็กๆได้นะคะ นี่คือการลักษณะของการดีดสีนะคะมันจะเป็นผลงานที่ว่าแปลกแปลกไปจากการระบายสีหรือว่าการพับสีนะคะ เอาละค่ะคุณครูมีงานอื่นนะคะให้เด็กๆดูนะคะอันนี้งานดีดดีดสีนะคะตัวอย่างผลงานดีดสีนะคะ บอกเลยว่าหากจะมีสีหยดบ้างนะคะไม่เป็นไรค่ะเด็กๆทำได้หมดเลยนะคะ เด็กๆใช้ได้หมดเลยนะคะ วันนี้คุณครูก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะเด็กๆอย่าลืมส่งงานของหนูนะคะให้คุณครูดูด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ